ถูกสั่งห้ามขายส้มตำซะแล้วสำหรับแม่น้อยโพงามที่ปัจจุบันเปิดร้านขายส้มตำอยู่แถวบางนากิโลเมตร 14 ขาออกแต่ด้วยความเป็นห่วงของลูกสาวอยากให้แม่ได้พักผ่อนไม่ต้องทำงานให้เหนื่อยให้ลำบากแล้วล่าสุดแม่น้อยเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับหญิงรฐาที่ร่วมกับเพื่อนๆจัดงานเปิดตัว The Grand Opening of Our New ACTLAB The Master เปิดสถาบัน Act Lab 55 The Master สถาบันสอนการแสดงสาขาบางนาที่ลานอีเวนต์ชั้น 1 ATTU Park บางนาจากนั้นแม่น้อยได้เปิดใจกับสื่อมวลชนถึงเรื่องร้านส้มตำที่ลูกสาวไม่อยากให้ไปทำแล้ว โดยเจ้าตัวเผยว่าอยากให้ช่วยหน่อยว่าอย่าให้เขามาห้ามแม่มากนักเพราะแฟนๆส้มตำของฉันเขาก็บอกว่าบอกลูกด้วยว่าถ้าแม่น้อยหยุดฉันไม่มีที่กินใครห้ามแม่พูดไป ยาย่าหญิงนี่แหละค่ะแล้วลูกเขยฉันเป็นคนเสริมแม่ครับจะทำอะไรแม่ทำตามใจที่แม่ชอบเลยอีกคนยุอีกคนห้ามแล้วฉันจะไม่รักลูกเขยฉันได้ยังไงแกคิดดูสิแล้วทำไมลูกมาทำอย่างนี้กับแม่ได้ฉันบอกหญิงฟังฉันนะฉันไม่ได้ทำฟรีฉันได้ตังค์ด้วยนะฉันหาเงิน พูดถูกไอ้นี่พูดดีหัวเราะเล่นตลกมาเลี้ยงมันก็เงินจากประชาชนนี่แหละและแฟนๆสมัยนั้นยังไม่มีโซเชียลเขาก็รักเรามาตลอดนี่ก็โตมาได้ก็เงินของประชาชนแล้วตอนนี้ฉันนะไม่ได้เล่นตลกฉันเอาส้มตำมาแทนก็เงินของแฟนๆฉันทั้งนั้นแล้วจะมาห้ามฉันทำไม ใช่หัวเราะแล้วไม่เคยเล่น TikTok ใช่ไหมหลานสาวเอามาคอมเมนต์เพียบเลยบอกว่าให้กำลังใจแม่น้อยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้น้อยโพงามขอสรุปถ้านางจะให้ฉันเลิกตำส้มตำนางต้องมีหลานให้ฉันหัวเราะแล้วฉันจะวางสากวางครกประกาศตรงนี้เลยนะใช่เพราะอยู่บ้านมันจะเหงาขอโทษลูกๆทุกคนนะคะอย่าห้ามพ่ออย่าห้ามแม่ให้แกได้ทำอะไรให้ซ้อมได้ปั่นได้คิดเงินได้ตำบ้างให้ฉันได้ตอแหลกับแฟนๆบ้างจะมาห้ามอะไรฉันเพราะฉะนั้นคำชมต่างๆที่ให้แม่น้อยมาก็ขอขอบคุณตรงนี้ด้วยนะคะยื่นคำขาดไปนานหรือยังว่าต้องมีหลานนะก็นี่แหละเต็มๆก็วันนี้ครั้งแรกในโลกใช่ครั้งแรกในโลกแล้วถ้ามีหลานจริงๆแฟนๆส้มตำล่ะฮะฉันก็จะรักหลานมากกว่าก็ได้หัวเราะถ้าหญิงบอกว่าแม่ไม่ต้องทำงานให้เขาให้เงินเดือนละ1 ล้านไม่ต้องล้านแค่แสนแม่ก็ไม่ทำอะไรแล้วแต่ที่ฉันทำนี่อย่างน้อยๆนะเอาจริงๆหนี้สินนะหมดแล้วแต่ดันไปสร้างร้านขึ้นมาก็มีขาดทุนบ้างโควิดบ้างเขาก็บอกอะไรของแม่เนี่ยแล้วฉันขอถามหน่อยถ้าไม่ให้ฉันทำฉันนั่งเป็นแง่ออยอยู่บ้านแกพอใจไหมลูกๆทุกคนที่ห้ามพ่อแม่ไม่ให้ทำอะไรเธอน่ะเป็นตัวฆ่าพ่อฆ่าแม่ไม่ได้นะคนแก่สมัยนี้ต้องทันเด็กรุ่นใหม่คำนี้พูดกับหญิงใช่ไหมพูดกับทุกคนนี่แหละหัวเราะนี่คือความในใจใช่ไหม ใช่ฉันไม่ได้เจอกับนักข่าวมานานมากแต่ก่อนหญิงเขาพาฉันไปทำงานด้วยฉันจะไปด้วยทำไมฉันตำส้มตำฉันได้ตอแหลกับชาวบ้านฉันสนุกกว่าไปกับเขานะเขาพูดแต่ภาษาอังกฤษกันฉันไม่รู้เรื่องกับเขาฉันก็ไม่รู้เรื่องหัวเราะตอนนี้ขายยังไงบ้างมีออกบูธนะตามกระทรวงต่างๆโรงพยาบาลต่างๆเรียกไปหมดแล้วหญิงก็ห่วงแม่จะไม่สบายฉันเดือดร้อนมันหรือเปล่า เปล่าเลยประกันเป็นคนจ่าย หัวเราะ ตอนไฟดูดตอนมีดบาดทำยังไง อันนั้นตกใจหงายเงิบเลย ฉันเก่งนะ ฉันขับรถออกไปเอง มือหนึ่งกำมือหนึ่งขับรถเองด้วย เก่งขนาดนี้ไม่ต้องมีลูกก็ได้ หัวเราะ เธอนะ ถูกใจฉันจริงๆ ขอขายของหน่อยร้านฉันอยู่แถวนี้เองบางนากิโลเมตร 14 ก่อนถึงธนาซิตี้ค่ะ